ตอนนั้นก็คือคนไทยทั้งประเทศรักรักนมเจนนี่ <laughs> คุณหมอขาเจนนี่ขอนมนางแบบค่ะไม่ใส่เสื้อในตั้งแต่ทำมาในเทยเที่ยวไทยอ่ะหนูจะเป็นคนแรกที่ทำพี่ก๊อฟกับพี่ก๊อตได้ดู
เออ ฮะ พี่ก๊อฟกับ ไม่เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
พี่ก๊อตจิไม่ทำนมเหรอ
เพื่อนเจนนี่เสียชีวิตเราคือสั้นยาวไม่มีใครรู้เลยอะแต่ตอนนั้นเราไม่คิด
ว่าเป็นเพื่อนเรา
ว่าเป็นเพื่อนเราอยากทำอะไรทำรู้สึกยังไงพูด
บอก
บอกอยากไปไหนไปความคิดลบความคิดมากให้ยอมรับว่าตัวเองท้อยอมรับว่าตัวเองเสียใจแม่คิดมากเหรอ
อืม คิดมากผมคิดมาก
หนูคิดมากกว่าแม่คูณสิบอย่ามาพูดเวลากระเทยกับเจนนี่ค่ะกระเทยในเทยเที่ยวไทยทุกคนก่อนเวลาหมดยกเว้นป่อมแปม เยี่ยมจริงๆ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 
<laughs> เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ <laughs>
พอเราจบมาแล้วเราว่างงานแล้วเราได้ยินอะไรแบบนี้เราท้อไปหมดอ่ะคือเราอ่ะต้องขอเงินพ่อแม่อยู่ตลอด
คำคมสีเทยค่ะ
ฝากไว้ให้ได้คิดนะคะไม่ได้ส่งเสียอย่าเสือกสงสัยค่ะ
<laughs>